จะเป็นยังไงเมื่อเธอต้องหาวิธีหยุดการเดินละเมอของสามีก่อนที่เรื่องเลวร้ายจะกล้ำกลายมาสู่ครอบครัว สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังสยองขวัญลึกลับ เรื่อง Sleep หนังปี สองพันยี่สิบสาม นำแสดงโดยจุงยูมิ ลีซุนกยุน และยุนคยองโฮ หนังเริ่มต้นที่ซูจิน เธอตื่นขึ้นมาเจอฮยอนซูหรือสามีของเธอละเมอลุกขึ้นมานั่ง เธอที่ตอนแรกไม่รู้เลยเข้าไปถาม จนได้ยินเขาพูดมีคนอยู่ข้างใน นั่นจึงทำให้เธองุนงง ทว่าสักพักเขาก็ล้มตัวลงนอนเหมือนเดิม ด้านซูจิน จังหวะที่กำลังขำฮยอนซูก็ได้ยินเสียงประตู เธอที่ตกใจเลยพยายามจะปลุก แต่เขาก็ขี้เซา เธอเลยต้องออกไปดูเอง นั่นเลยทำให้รู้ด้วยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ส่วนเสียงที่เธอได้ยินนั้นก็เป็นแค่เพียงลมพัดตีประตู หลังซูจินเก็บรองเท้าที่ขาดอยู่กับวงกบออกก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะมีของหล่นลงมาทว่าก็เกิดจากที่เจ้าสุนัขมาเล่นซุกซน เธอเลยพามันเข้าบ้าน จากนั้นก็กลับไปนอน แล้วพอเห็นฮยองซูไม่มีท่าที่จะตื่น ก็ตีก้นเข้าไปหนึ่งที เพราะหมั่นไส้ที่เขาขี้เซา โดยไม่ทันสังเกตว่ารองเท้าของเขาหายไปหนึ่งข้างรุ่งเช้าหลังฮยอนซูลาซูจินไปทำงาน พอเธอออกมาเก็บบ้านเลยได้รู้เขาเป็นนักแสดง แล้วขณะที่เธอจะออกจากบ้านก็เปิดประตูไปกระแทกหน้าเพื่อนบ้าน เพราะเพื่อนบ้านต้องการมาแนะนำตัว เนื่องจากย้ายมาอยู่แทนตาแก่ห้องข้างล่าง ส่วนที่มาก็เพื่อขอร้องให้เธอช่วยเบาๆหน่อย เพราะทำเสียงดังติดต่อกันมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว แม้เธอจะรับปาก แต่จริงๆก็รู้สึกไม่พอใจมากดังนั้นหลังเลิกงานพอฮยอนซูมารับ เธอเลยบ่นเรื่องนี้ให้เขาฟัง หลังฮยอนซูพยายามบอกซูจินให้ไม่ต้องไปสนใจเพื่อนบ้าน ทั้งคู่ก็เปลี่ยนเป็นนินทาตาแก่ห้องข้างล่างแทน ว่าย้ายออกไปซะได้ก็ดี เพราะแสบสุดๆ ทั้งชอบบ่นเรื่องเจ้าสุนัขที่เห่าเสียงดัง และที่ทั้งคู่รักกันมาก จนมีเสียงดังเอี๊ยดอาดทั้งคืน ต่อมาซูจินก็เล่าเรื่องที่เมื่อคืนฮยอนซูนอนละเมอและพูดจาแปลกๆซึ่งทีแรกเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่พอเห็นเธองอนก็บอกคงจะมาจากบทหนังที่เขาเล่น ซึ่งพอเธอลองเช็คดูก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยไม่ได้ติดใจอีก ด้านซูจิน เมื่อเห็นฮยอนซูหลับด้วยความหมั่นไส้ที่เขาเจอดาราสาวๆสวยๆเยอะเลยแกล้งตบหน้าเขาเบาๆ ทว่านั่นกลับทำให้เขาคัน จึงเกาหน้าของตัวเองยกใหญ่ เธอเห็นแบบนั้นเลยห้ามเขาก่อนจะเข้านอนรุ่งเช้าเมื่อซูจินตื่นก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะบนที่นอนเต็มไปด้วยเลือด เนื่องจากฮยอนซูเกาหน้าตัวเองทั้งคืนจนเป็นแผล เธอเลยรีบปลุกเขา ซึ่งพอเขาตื่นทีแรกก็ยังไม่รู้ตัว แต่พอได้ลูบหน้าก็ร้องออกมาอย่างเจ็บปวดครับ หลังซูจินทำแผลให้ฮยอนซูเสร็จ เขาก็จะรีบออกไปทำงาน แม้เธอจะห้ามเพราะอยากให้ไปทำแผลที่โรงพยาบาลมากกว่า แต่เขาก็ไม่ฟัง ส่วนเธอเมื่อเห็นเขาออกไปแล้วก็พบมีรอยเปื้อนหยดเป็นทางจึงค่อยๆเดินตามกระทั่งไปพบเจ้าสุนัขซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเธอเลยพยายามเรียกมันออกมาด้านซูจินด้วยที่กังวลเกี่ยวกับอาการของฮยอนซูเลยไปเสิร์ชหาข้อมูลจนรู้อาการเกาขณะหลับอาจเกิดจากความเครียดต่อมาเมื่อซูจินกลับมาบ้านก็เข้าไปปลอบฮยอนซูที่ถูกตัดจากบทเพราะมีแผลบนใบหน้าส่วนเขาที่ท้อก็อยากเลิกทำอาชีพนี้เธอที่ไม่อยากให้เขายอมแพ้เลยชี้ให้ดูป้ายสองแรงร่วมใจอุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จสุดท้ายเขาเลยกลับมาฮึดสู้อีกครั้งขณะซูจินกำลังกินขนมเธอที่กังวลฮยอนซูจะเกาหน้าของตัวเองอีกเลยไปเอาถุงมือมาสวมให้จากนั้นก็ไปนั่งทำงานต่อในขณะที่เขาจู่ๆก็ละเมอลุกขึ้นมาเดินเธอที่สงสัยเลยเดินตามออกไปดูแล้วก็ได้เห็นเขาเที่ยวไปรื้อของสดเอามากินนั่นเลยทำให้เธอสยดสยองมากหลังซูจินพยายามจะปลุกฮยอนซูแต่ไม่สำเร็จสักพักหลังเขาดื่มแล้วก็หันไปมองเจ้าสุนัขยังไม่พอใจที่เห่าไม่หยุดกระทั่งมันกลัวเลยหนีไปส่วนเขาก็กระโดดออกจากหน้าต่างโชคดีที่เธอคว้าเอาไว้ได้ทันเขาที่ตกลงมากระแทกพื้นเลยตื่นขึ้นจนได้ในขณะที่เธอก็ร้องไห้ไม่หยุดเพราะเข้าใจว่าที่เขาเป็นแบบนี้คงเพราะเครียดเรื่องงานพรุ่งนี้เลยจะพากันไปหาหมอรุ่งขึ้นขณะซูจินให้ช่างมาติดเหล็กดัดที่หน้าต่างแม่ของเธอที่มาเยี่ยมก็แนะนำให้เธอพาฮยอนซูไปหาหมอผีแต่ด้วยที่เธอไม่เชื่อแถมยังไม่ชอบที่แม่งมงายแล้วจะให้เธอนำยันไปติดไว้ที่ใต้เตียงเลยบ่นแม่ยกใหญ่ที่คลินิกเมื่อฮยอนซูไปรับการตรวจสอบการนอนหลับหมอก็รายงานผลให้ซูจินและเขาฟังว่าจากกราฟบ่งบอกเขาเป็นโรคนอนละเมอซึ่งไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะสามารถรักษาได้ เธอที่เห็นอาการของเขาเหมือนกับที่หมอบอกทุกประการเลยค่อยโล่งอกดังนั้นพอกลับมาถึงบ้านจึงทำตามคำแนะนำของหมอทุกอย่างรุ่งเช้าเมื่อซูจินเห็นฮยอนซูนอนหลับอยู่บนเตียงก็โล่งอกทว่าพอจะไปเอาอาหารให้เจ้าสุนัขก็พบของในตู้เย็นถูกรื้อเธอที่สังหรณ์ใจไม่ดีเลยค่อยๆเปิดตู้เย็นแล้วก็ต้องตกตะลึงพอร่างของเจ้าสุนัขอยู่ในนั้นหลังซูจินคลอดฮยอนซูก็ดีใจมากที่ได้เห็นหน้าลูกส่วนเธอพอได้คุยกับแม่ก็ไม่ได้โกรธเขาที่ทำแบบนั้นกับเจ้าสุนัขเพราะเขาคงไม่รู้ตัวอีกอย่างเขาก็กำลังรักษาอยู่ดังนั้นสักพักอาการก็คงจะดีขึ้นแม่ที่ได้ยินก็พูดเหมือนเดิมว่าถ้าแพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่ได้ผลก็น่าจะลองไปหาหมอผีดูด้านฮยอนซูโดยที่กลัวตัวเองจะทำลายลูกเลยเสนอจะออกไปหาห้องเช่าแต่ซูจินก็ไม่ยอมเพราะคู่ชีวิตจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเขาที่ไม่อยากเถียงเลยยอมทำตามเธอเมื่อฮยอนซูพาซูจินและลูกกลับมาบ้านก็ทำการติดตั้งกระดิ่งไว้ที่ประตูแล้วตัวเองเวลานอนก็จะอยู่ในถุงนอนเพื่อที่จะขยับเขยื้อนตัวไปไหนไม่ได้เธอที่รู้สึกปลอดภัยขึ้นจึงพลอยหลับไป ต่อมาเมื่อซูจินตื่นแล้วมองออกไปที่ด้านนอกหน้าต่างพอเห็นเพื่อนบ้านมีสุนัขก็ออกไปทักทายจนได้รู้เพื่อนบ้านหาซื้อสุนัขมาเลี้ยงเพราะลูกชายของเพื่อนบ้านเคยเห็นเจ้าสุนัขของเธอแล้วชอบจึงอยากได้มาเลี้ยงบ้างนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกคิดถึงเจ้าสุนัขของเธอมากครับตกดึกขณะซูจินกำลังดูรูปเจ้าสุนัขก็เริ่มกลับมาระแวงฮยอนซูเลยไปเที่ยว search ดูข่าวว่ามีบางคนเป็นโรคนอนละเมอจนไปก่อเหตุฆาตกรรมคนในครอบครัวนั่นเลยทำให้เธอเครียดมากหลังซูจินนอนไม่หลับเพราะกลัวฮยอนซูจะละเมอแล้วลุกขึ้นมาทำลายลูกก็ตัดสินใจพาลูกไปนอนอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เป็นอย่างที่คาดเพราะทันทีที่เธอได้ยินเสียงกระดิ่งสักพักเขาก็พยายามจะเข้ามาที่ห้องน้ำให้ได้ทำให้เธอหวาดกลัวมากด้านซูจินเมื่อเห็นฮยอนซูเงียบไปก็ค่อยๆเปิดออกมาดูแล้วก็พบเขายืนฉี่อยู่ที่ข้างๆเตียงลูกเธอที่ไม่อยากละสายตาจากเขาอีกเลยไปยืนจ้องเขาอยู่ทั้งคืนต่อมาเมื่อฮยอนซูและซูจินกลับไปหาหมอเขาที่รู้เธอกังวลมากก็ขอเปลี่ยนการรักษาเพราะอาการไม่ดีขึ้นแต่หมอก็ไม่แนะนำเพราะจะแรงกว่าเดิมอีกอย่างก็ยังไม่รู้เลยว่าโรคนี้จะรักษาหายได้เมื่อไรหรือจะรักษาหายได้ไหมซูจินที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยปาขวดยาใส่หน้าหมอด้วยความโมโหครับขณะซูจินออกมาสูดอากาศเพื่อนบ้านก็เข้ามาแนะนำเธอเครียดมากก็หย่ากันก็ได้เพราะการแต่งงานไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนั่นเลยทำให้เธอไม่ค่อยพอใจนักตกดึกฮยอนซูที่กลัวตัวเองจะเดลเมอก็หนีออกไปนอนที่รถทว่าซูจินก็มาตามให้เข้าบ้านเพราะข้างนอกมันหนาวแม้เขาจะไม่อยากไปแต่สุดท้ายก็ยินยอมพร้อมกับได้ถอดกระดิ่งออกแล้วใส่กลอนพับประตูเข้าไปแทนหลังซูจินขังฮยอนซูให้นอนอยู่แต่ในห้องเธอก็แกะคำแนะนำของหมอออกแล้วเช้าวันต่อมาก็ยอมให้แม่พาหมอผีมาที่บ้านซึ่งในระหว่างที่ทำพิธีหมอผีก็บอกผีมักย่องมาเข้าร่างเราตอนหลับเพราะเป็นช่วงที่วิญญาณอ่อนแอและดูเหมือนคนที่ผีเลือกเข้าร่างก็คือฮยอนซูเพราะผีตนนั้นตามซูจินมาเนื่องจากชอบเธออีกอย่างผีตนนั้นก็อยากอยู่กับเธอแค่สองคนไม่อยากได้ยินทั้งเสียงสุนัขเห่าและเด็กร้องนอกจากนี้การจะไล่ผีได้ก็ต้องรู้ชื่อของผีก่อนหมอผีเลยแนะนำให้เธอไปหาชื่อมาเพราะอาจเป็นหนุ่มๆที่แอบชอบเธอหรือไม่ก็บรรดาแฟนเก่าด้านหมอผีหลังมอบยันให้ซูจินก็สาดของเสกไล่ผีให้ฮยอนซูดังนั้นพอแม่พาหมอผีกลับเขาเลยบ่นหมอผีให้ซูจินฟังยกใหญ่เพราะไม่เชื่อเรื่องที่หมอผีพูดซูจินเลยพลอยขำไปกับเขาทว่าพอตกเย็นแล้วเธอเจอของเสกตกอยู่ที่บนเตียงลูกก็ list รายชื่อแฟนเก่าไปลองค้นหาดูครับตกดึกพอฮยอนซูเห็นซูจินเหมือนจะเชื่อเรื่องที่หมอผีบอกทีแรกก็ขำแต่พอเห็นเธอจริงจังเลยช่วยคิดอาจเป็นแฟนเก่าคนนั้นคนนี้ก็ได้ ทว่าเธอก็ไปเช็คมาหมดแล้วว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ เขาที่เริ่มง่วงเลยชวนเธอเข้านอน และพอได้ยินเสียงสุนัขของเพื่อนบ้านก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของตาแก่ว่ามันน่ารำคาญขนาดไหนเลยพากันนินทาที่แต่ก่อนตาแก่ชอบตะโกนด่ารำคาญโวยคนจะหลับจะนอนหรือไม่ก็หาคู่มาให้มันจะได้เลิกติดสัตว์ซึ่งระหว่างที่คุยกันนั้นฮยอนซูก็ล้อที่ตาแก่เหมือนจะชอบซูจินด้วยหลังฮยอนซูสงสัยตอนนี้ตาแก่นั่นจะเป็นยังไงบ้างเขาก็พลอยหลับไปซูจินที่สงสัยเช่นกันรุ่งเช้าจึงนำอาหารสุนัขไปให้เพื่อนบ้านเพราะเธอไม่จำเป็นต้องใช้พร้อมทั้งเรียบเรียบเคียงถามตาแก่นั้นย้ายไปอยู่ที่ไหนกระทั่งรู้ตาแก่นั่นเป็นพ่อของเพื่อนบ้านซึ่งเสียชีวิตแล้วนั่นเลยทำให้เธอตกใจมากครับด้านซูจินเมื่อได้ชื่อของตาแก่มาเธอที่เริ่มระแวงอาจเป็นผีของตาแก่ก็คอยจับตาดูฮยอนซูแล้วพอตกดึกพอเห็นเขาหลับก็ไปเค้นถามนั่นตาแก่หรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้ตอบเธอที่เริ่มโมโหเลยตะโกนแกจะมาทำร้ายลูกฉันเหรอซึ่งคราวนี้เขาก็ดันละเมอตอบฉันไม่รู้นั่นเลยทำให้เธอยิ่งระแวงจนแทบจะสติแตกรุ่งเช้าเมื่อฮยอนซูตกจากเตียงพอเรียกให้ซูจินมาเปิดประตูก็บ่นเธองมงายเกินไปหรือเปล่าถึงเอายันมาแปะไว้ที่ใต้เตียงเธอที่โมโหเลยบ่นกลับเพราะตั้งแต่แปะยันเขาก็ไม่ลุกขึ้นมาเดินละเมออีกเลยส่วนเขานั้นพอรู้เธอไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะมัวเฝ้าเขาทั้งคืนก็บอกให้เธอไปพักผ่อนบ้างจากนั้นก็อุ้มเธอไปนอนครับหลังซูจินหลับจนเต็มอิ่มเมื่อตื่นก็พบฮยอนซูมานอนอยู่ข้างๆเพราะดึกมากแล้วเธอที่เป็นห่วงลูกจึงรีบลุกขึ้นไปดูทว่าก็ไม่พบเธอที่ตกใจแล้วได้ยินเสียงลูกร้องอยู่ในถังขยะจึงรีบไปรื้อแต่ก็สิ้นลมหายใจไปแล้วด้านซูจินเมื่อสะดุ้งตื่นแล้วไม่เห็นลูกอยู่ในเปลเหมือนในฝันเลยรีบออกไปตามหาแล้วพอเห็นฮยอนซูต้มบางอย่างทิ้งไว้เธอที่หลอนจนมองเห็นของที่อยู่ในหม้อเป็นลูกเลยรีบเททิ้งแล้วรื้อหาซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ฮยอนซูอุ้มลูกกลับมาพอดีเลยตกใจกับการกระทำของเธอทว่าก็รีบไปเตรียมน้ำแข็งเพื่อจะมาปฐมพยาบาลให้แต่ก็ถูกเธอเอาหม้อมาทุบหัวจนสลบไปเสียก่อนต่อมาเมื่อฮยอนซูฟื้นก็พบตัวเองถูกซูจินจับมัดแล้วเอามีดมาข่มขู่ส่วนเธอที่คิดว่าเขาเป็นตาแก่ก็พยายามถามแกต้องการอะไรจากฉันอยากจะเอาฉันงั้นเหรอเขาที่งุนงงและหวาดกลัวเลยบอกให้เธอใจเย็นๆนี่เขาเองและเขาก็คุยกับหมอแล้วซึ่งหมอก็จะเปลี่ยนการรักษาให้ดังนั้นก็จะต้องดีขึ้นแน่เธอที่ได้ยินแบบนั้นเลยยอมปล่อยเขาในที่สุดหลายสัปดาห์ต่อมาฮยอนซูที่ไปเข้ารับการรักษาที่คลินิกก็ได้รับแจ้งจากหมอเขาหายเป็นปกติแล้วดังนั้นเลยเดินทางไปรับซูจินที่โรงพยาบาลเพราะเธอเองก็ถูกเขาส่งไปรับการรักษาอาการหวาดระแวงเหมือนกันหลังฮยอนซูไปรับแม่และลูกเมื่อมารับซูจินทางโรงพยาบาลก็หาตัวเธอไม่เจอคงเพราะออกไปเองตั้งแต่เช้าเพราะวันนี้เป็นวันปล่อยตัว เขาที่ร้อนใจเพราะทั้งแม่และเขาต่างก็ติดต่อเธอไม่ได้เลยฝากลูกไว้ให้แม่ดูแลต่อส่วนตัวเองก็รีบกลับบ้านเพื่อจะเจอเธออยู่ที่นั่นระหว่างฮยอนซูเดินขึ้นห้องก็พบลูกของเพื่อนบ้านมายืนจ้องแม้เขาจะรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ทันได้ถามเพราะได้ยินเสียงดังจากห้องเสียก่อนเลยรีบขึ้นไปดูด้านฮยอนซูเมื่อเปิดเข้าห้องก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากที่มียันแปะอยู่ทั่วส่วนซูจินพอออกมาเห็นเขาก็บอกให้นั่งลงเพราะอยากให้ดูอะไรบางอย่างซึ่งตอนแรกเขาก็ปฏิเสธเพราะรักษาโรคนอนละเมอหายแล้วแต่พอเห็นเธอจริงจังโดยที่ไม่อยากทะเลาะจึงยินยอมหลังซูจินเปิดคลิปอธิบายให้ฮยอนซูฟังก็ได้รู้ตาแก่เสียชีวิตในวันที่แปดดังนั้นถ้าวิญญาณไม่ไปภายในสิบวันจะกลายเป็นผีซึ่งอาการนอนละเมอของเขาก็เริ่มหลังจากวันที่ตาแก่กลายเป็นผีพอดีคือในวันที่สิบแปดและอาการของเขาก็เป็นเหมือนพวกที่โดนผีสิงเป๊ะทั้งทำร้ายตัวเองกินของสดเพื่อเพิ่มพลังจากนั้นก็จะเริ่มแก้แค้นเหมือนดังกรณีของพวกเธอที่ตาแก่เกลียดเจ้าสุนัขเลยกำจัดมานั่นเองด้านซูจินเมื่อเห็นฮยอนซูยังไม่ยอมเชื่อเรื่องที่เธอพูดแต่คิดว่าตัวเองหายเพราะไปรักษาก็บอกให้เขารู้เป็นเพราะเธอแอบเรียกหมอผีมาไล่ตาแก่ตอนมันเสียชีวิตครบสี่สิบเก้าวันต่างหากแต่มันไม่ยอมออกหมอผีเลยต้องลงยันไว้บนตัวเขาเพื่อสะกดมันไว้เป็นเวลาห้าสิบวันซึ่งวันนี้ก็จะครบพอดีดังนั้นที่ผ่านมาเขาเลยไม่แสดงอาการเขาที่รู้แบบนั้นได้ลองเปิดหลังดูแล้วพอเห็นมียันจริงเพียงแต่ไม่อยากจะฟังเธอพูดอีกเพราะชักจะเพ้อเจ้อไปกันใหญ่เลยเดินหนีเข้าห้องแต่เธอก็ยังจะพูดต่อถ้าผีไม่ยอมไปไหนภายในหนึ่งร้อยวันมันจะกลายเป็นผีเร่ร่อนอยู่ในโลกมนุษย์ตลอดกาลและพวกเธอจะถูกมันตามรังควานไปชั่วชีวิตเขาที่ทนฟังไม่ไหวเลยจะเลิกคุยกับเธอเธอที่โมโหเลยเอาป้ายคติที่ว่าส่งแรงรวมใจอุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จมากว้างทิ้งพร้อมบอกถ้าเขาเอาแต่หนีปัญหาแบบนี้ก็เอาป้ายนั้นไปทิ้งเสียด้วยสุดท้ายเขาเลยยอมกลับมาฟังแล้วถามงานเขาจะต้องทำยังไงเมื่อซูจินเห็นเวลาใกล้หมดเธอก็แอบกระซิบบอกอะไรบางอย่างกับฮยอนซูเขาเลยไปเปิดตู้เย็นดูแล้วพอเห็นเจ้าสุนัขของเพื่อนบ้านก็ตกใจในขณะที่เธอเองก็บอกเขาเราหายกันแล้วนะคิดว่าฉันไม่กล้าตอบโต้หรือยังไงกันด้านฮยอนซูเมื่อเห็นซูจินเหมือนคนเสียสติก็วิ่งหนีไปอ้วกในห้องน้ำแล้วก็พบเพื่อนบ้านถูกจับมัดเอาไว้เขาที่ตกใจยิ่งกว่าเก่าเลยรีบหนีออกมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซูจินเดินสวนเข้าไปแล้วลากตัวเพื่อนบ้านออกมาก่อนจะข่มขู่ให้ตาแก่ออกมาจากร่างของเขาซะไม่อย่างนั้นเธอจะจัดการกับเพื่อนบ้านหรือลูกสาวของมันนั่นเลยทำให้เขาตกใจมากส่วนเพื่อนบ้านเมื่อเห็นซูจินเอาจริงก็พยายามบอกใบ้ให้ฮยอนซูช่วยทำทีเป็นตาแก่และยอมไปผุดไปเกิดเพื่อที่ตัวเองสุนัขและลูกของเพื่อนบ้านจะปลอดภัย เขาที่ได้ยินแบบนั้นแล้วรู้ซูจินเอาจริงแน่ๆเพราะจัดการเจ้าสุนัขไปแล้วและตอนนี้ก็เริ่มทำลายเพื่อนบ้านสุดท้ายก็ยอมพูดออกมาว่าเขายอมไปแล้วนั่นเลยทำให้ซูจินหยุดทำลายเพื่อนบ้านซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รปภพยายามมาเคาะประตูเรียกเพราะลูกของเพื่อนบ้านไปตามให้มาช่วยหาแม่ฮยอนซูที่เห็นซูจินเผลอเลยรีบเข้าไปแย่งสว่านเธอที่เพิ่งได้สติเลยถามนั่นฮยอนซูเหรอทว่าเขากลับมีท่าทีเปลี่ยนไปด้านฮยอนซูเขาที่ถูกตะแกะเข้าสิงจริงๆก็ได้พูดกับซูจินฉันไปก็ได้อีนางบ้าจากนั้นก็หันไปกล่าวลาเพื่อนบ้านนางหนูพอไปก่อนนะฝากลาหลานด้วยพร้อมกับแนะนำให้ย้ายออกไปจากที่นี่ซะเพราะมีคนบ้าเยอะนั่นจึงทำให้เพื่อนบ้านตกใจมากส่วนผีตาแก่พอเดินไปมองดูรูปคู่ก็กลด่าฮยอนซูและซูจินน่าเสียดายชะมัดไปหลงอะไรกับผู้ชายกระจอกกระจอกพันนี้หลังตาแก่ปัดเนื้อปัดตัวแล้วเดินงอมๆไปรอให้อะไรบางอย่างมารับซูจินที่เห็นมันยอมออกจากร่างของฮยอนซูแล้วจริงๆก็ดีใจมากเลยรีบเข้าไปดูเขาในขณะที่เขาเองก็ดีใจเช่นกันที่ตาแก่ยอมออกจากร่างเรื่องนี้จะได้จบลงเสียทีเธอเลยร้องไห้ออกมาเพราะบอกแล้วว่าถ้าเราร่วมมือกันก็จะสำเร็จทุกอย่างซึ่งเขาก็เห็นด้วยส่วนเธอในที่สุดก็หลับได้อย่างสบายใจเสียทีสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของซูจินที่ผีตาแก่มาเข้าสิงฮยอนซูหรือสามีของเธอเพราะชอบเธอและด้วยที่แค้นเรื่องเสียงสุนัขเห่าสมัยที่ยังมีชีวิตเลยจัดการเจ้าสุนัขและจะมาจัดการลูกของเธอเป็นรายต่อไปเธอที่รู้เลยหาวิธีขับไล่โดยจับเพื่อนบ้านหรือลูกสาวของมันมาแก้แค้นจนมันยอมไปผุดไปเกิดในที่สุดก็จบแล้วนะครับกับหนัง Sleep หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหก คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ